กระสือปราบผีนี่
อืม
กระสือก็เป็นผีเหมือนกันแล้วมันปราบกันยังไง
อ่าเนี่ย คือเราแต่งเรื่องให้มันน่าแปลกเทคนิคของการ์ตูนเรื่องบาทอ่ะเขาจะเป็นลักษณะตั้งชื่อให้มันน่าสนใจหรือไม่ก็คือมีภาพเด็ดๆอยู่ข้างหน้าเพื่อดึงดูดให้คนซื้อตอนนี้เพิ่งออกมาหนึ่งตอนถ้าไปอ่านตอนนี้ถึงจะเห็นว่าตอนนี้เริ่มเริ่มปราบผีได้แล้วแล้วก็จะมีตอนที่สองตอนที่สามตอนที่สี่ต่อ
โอ้ยน่าสนใจอะกระสือปราบผี
น่าสนุกน่าสนุกเรื่องนี้แปลกดี
สวัสดีค่ะ รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ Airlink Park ค่ะแต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับนักสะสมหนังสือการ์ตูนและยังเป็นนักเขียนนิยายภาพด้วยค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับท่านกันเลยค่ะ คุณอรรถกฤต จีนมหันต์ค่ะ ไปกันเลยค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Atakito's Shop กับนักสะสมหนังสือการ์ตูนและยังเป็นทั้งผู้แต่งนิยายภาพด้วยนะคะ คุณอรรถกฤต จีนมหันต์ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเรียกว่าป๋าเอ็กซ์นะคะ
ครับผม
ก่อนอื่นหนูอยากทราบที่มาก่อนค่ะว่าก่อนหน้าที่อาจารย์จะมาเป็นนักสะสมของอะไรพวกนี้นี่มีที่มาอย่างไงมาก่อน
คือเรื่องของตั้งแต่สมัยเด็กๆสมัยสักประมาณห้าหกเจ็ดขวบ
ค่ะ
สมัยก่อนก็จะฮิตการ์ตูนเรื่องละบาทจะมีวาดสวยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเราก็ถือโอกาสเป็นการอ่านการ์ตูนเป็นการช่วยให้เราได้อ่านหนังสือได้ง่ายอ่านหนังสือเรียนมันจะมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดอะไรอ่านแล้วจะง่วงแต่ถ้าอ่านการ์ตูนมันเป็นเรื่องราวมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีผู้เปียมาเราจะอ่านแล้วเราจะสนุกกับมันเราก็เลยชอบอ่านการ์ตูนเรื่องบาทมาตั้งแต่เด็กไปที่ไหนก็จะซื้อเก็บซื้อเก็บนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้พอมาทำงานเราก็มีโอกาสไปเจอหนังสือการ์ตูนเรื่องบาทอยู่ที่บ้านบ้านอยู่นครสวรรค์ก็ไปได้มาประมาณสี่ห้าหกเล่มเราก็มานั่งดูปกหุ้ยทำไมแต่ละคนวาดสวยจังตั้งแต่นั้นมาปุ๊บเราก็เลยเริ่มไปเก็บสะสมใหม่แต่คราวนี้ไอ้การ์ตูนเรื่องบาทมันหายไปประมาณสักสองห้าสามศูนย์สามหนึ่งมันหายไปจากตลาดละมันไม่มีละแต่ว่าเราก็สามารถหาได้ตามตลาดนัดตามของเก่าๆเนี่ยเราก็ไปตามหามาเก็บก็ได้มาประมาณอีกสี่สิบห้าสิบเล่มจนทั้งหลักร้อยเล่มตอนนั้นก็มานั่งอ่านทุกเล่มเลยนะก็หาการ์ตูนที่เราชื่นชอบก็มีนักวาดที่เราชื่นชอบแกจะออกวาดแนวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ผีๆจักรๆงงมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
อืม อืม
ก็จะใช้ชื่อว่าโต้โกสุมพิสัยอ่าเราก็เอ้ยคนนี้วาดแปลกวาดสวยแล้วก็ชอบเก็บมาเรื่อยๆเลย
ค่ะ
แล้วยุคหลังๆเนี่ยมันก็มีเป็นการ์ตูนเล่มละห้าบาทขายที่เซเว่น
อืม
เราก็ตามเก็บมาเรื่อยๆจนตอนนั้นน่าจะหลักประมาณหมื่นสองหมื่นเล่มเพราะเราไปเจอตลาดนัดเขาขายเป็นกิโลอ่ะบางทีขายทีละพันเล่มสองพันเล่มเราก็ซื้อมาเก็บแล้วนั่งอ่านนะครับจนกระทั่งก็มีรายการมาขอสัมภาษณ์ถ่ายเป็นของค่ายไทย
โอ้
พี บี เอส มาเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องระบาดแต่เขาบอกว่าถ้าเทปจะสนุกเนี่ยนักสะสมอย่างเดียวมันก็จะเป็นแค่เล่าเรื่องแต่ถ้าเราสามารถมีนักเขียนมาคุยกันได้ได้ดีป๋าเอ็กซ์อยากเจอใครบ้างผมก็อ้าวนี่ไง
ค่ะ
ต้นโกสุมพิสัยอยากเจอชาตรีสังวรศิลป์อย่างเงี้ยโอ้โหช่วยตามหาให้หน่อย
ค่ะ
แล้วก็นัดเจอกันที่ร้านอยู่พันทิปประตูน้ำก็มันจะเป็นสัมภาษณ์ในมุมของนักสะสมแล้วก็นักเขียนทำอะไรกันบ้างแต่ละคนเป็นยังไงบ้างตอนนั้นก็เลยมีโอกาสครั้งแรกที่ได้เจอพี่โต๊ดโกสุมพิสัยที่งานนะครับ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บพอถ่ายรายการเสร็จปุ๊บ เนื่องจากหนังสือหายไปจากท้องตลาดละการ์ตูนระบาดหายไปประมาณปีสองห้าสามศูนย์นะแล้วหนังสืออื่นสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์พวกนี้นิตยสารหายไปจากตลาดหมดมันจะไปทางโซเชียล
ค่ะ
แล้วก็ พี่โต๊ดเนี่ย ก็ยังวาดอยู่แต่ว่าไม่มีโรงพิมพ์รับทำแล้วไม่มีที่ไหนส่งก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆแกก็บอกว่าถ้ามีโอกาสแวะไปบ้านผมหน่อยแล้วกันอยู่แถวสมุทรปราการว่าจะพอทำอะไรได้บ้างก็ไปเห็นที่บ้านแกมีผลงานวาดแล้วก็มีงานปั้นที่เรียกว่าเปเปอร์มาเช่คือเอากระดาษมาขยำขยำมาปั้นเป็นหุ่นนะผมบอกเฮ้ยแกทำได้ยังไงวะก็คือมาปั้นเป็นหุ่นได้แกปั้นเป็นเรื่องมาแล้วแกก็วาดหน้าด้วยเนื่องจากเป็นนักวาดอยู่แล้วเราก็มองโอ้มันดีนะตอนนั้นก็เลยอุดหนุนซื้อเป็นพวกเนี่ยมาไว้ที่ร้านเยอะแยะเลยเนี่ยเป็นผี
ค่ะ อ๋อ อืม โอ
เป็นเสือบ้างเป็นมังกรบ้างเป็นอะไรบ้างเอามาเต็มเลยนะครับจากนั้นก็เลยบอกพี่โต๊ะวาดให้ผมสักเรื่องจะได้เอามาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับแกบอกเนื่องจากว่าแกไม่ได้วาดมานานแล้ว
้
ก็เลยอยากจะ ขอวาดเรื่องที่ถนัดก่อนเรื่องยาวแกอยากวาดแกก็เลยแต่งเรื่องนี้มาจอมคาถาธุดงค์เป็นเรื่องสั้นห้าตอนจบ นะครับในเรื่องก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยพระคนนี้ชื่อจอมเนี่ย ก็ บอกว่าบอกว่าพ่อของท่านอาจจะมีเคราะห์จะต้องไปเดินแก้บนก็เลยกลายเป็นชื่อว่าจอมคาถาธุดงค์แล้วก็โอเคเราก็เก็บเป็นต้นฉบับไว้ก็มีจุดพลิกผันก็คือที่ได้มาทำต่อหนังสือต่อเนี่ยก็คือ จะอยู่ที่ตอนที่สาม ตอนที่สามไม่รู้ยังไงแกใส่ผมไปเป็นตัวประกอบเล่นอยู่ในนั้นด้วย นะครับในนี้จะชื่อว่าผู้นำป๋าเอ็กซ์ก็โผล่มาให้เราก็เฮ้ยเจ๋งว่ามีหน้าเราไปอยู่ในการ์ตูนเนี่ยเราชอบสะสมการ์ตูนแต่มีตัวเราไปอยู่ในการ์ตูนได้อย่างอย่างเจ๋งเลย ก็บอกเฮ้ยนั่งวาดวาดมาเลยวาดมาเลยก็โผล่มาเป็นตัวประกอบนิดๆหน่อยๆนะครับพอจบปุ๊บแกก็บอกว่ามือเริ่มนิ่งแล้วสามารถวาดต่อได้แล้วมือนิ่งแล้วก็เลยบอกโอเคถ้างั้น
ค่ะ
คราวนี้ผมขอแต่งเรื่องเองแล้ว นะก็เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้ หุ่นพลังเวทผมจะแต่งเป็นเรื่องนี้ผมชอบสะสมของเล่น อ่าตุ๊กตาตุ๊กตุนในเรื่องก็จะกลายเป็นว่าผมเปิดร้านอยู่พันทิปประตูน้ำเปิดร้านแล้วก็รับซื้อของเก่าของเล่นของสะสมก็มีคนเอามาขายเป็นตุ๊กตาแบบนี้เลยเนี่ยตุ๊กตาอย่างนี้แต่เป็นตุ๊กตาเป็นเป็นหน้าเด็ก นะครับปรากฏว่าพอเอามาเก็บที่ร้านปุ๊บเขามีอิทธิฤทธิ์มากเขาสามารถทำให้ของเล่นสะสมที่อยู่ในร้านผมเนี่ยมีชีวิตขึ้นมา
โอ้
โอ้มีผีออกมามีอะไรมาเต็มเลยตอนกลางคืนแต่ร้านน่ะปิดไปแล้วแต่มีคนโทรมาแจ้งว่าได้ยินเสียงอะไรที่ร้าน Atakito's Atakito's Shop เต็มไปหมดเลย นะครับ เราก็เลยเอ๊ะทำไงดีวะเกิดอาเพศขึ้นแล้วเนี่ยสุดท้ายก็เลยบอกว่าถ้างั้น ต้องไปหาอาจารย์จอมซึ่งเราผูกเรื่องคืออาจารย์จอมเป็นพระเอกให้มาช่วยผม เขาก็มาปราบแล้วก็ทำลายทำลายดินเผาไอ้ตัวเนี้ยสิ่งของในนั้นก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็กะโอเคจบละหนึ่งเรื่องปรากฏว่า เฮ้ยมันสนุกนะเราสามารถทำเป็นตอนตอนปราบผีแต่ละตัวได้เลยนะก็เลยพี่โต๊ดอย่างนั้นเดี๋ยว หาคนมาชุบชีวิตตัวนี้หน่อยให้โผล่มาแต่ว่าอาจจะใส่เป็นเรื่องของเขาเขาเป็นวิญญาณแล้วเขาเป็นหุ่นใช่ไหมทำไงให้เขาทำความดีได้ช่วยเหลือได้เนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาจะได้กลับเป็นมนุษย์ได้
อืม
อ่าเสร็จแกก็บอกโอ้ทางนั้นสบายเลยเดี๋ยวแกก็แต่งมาเรื่อยๆก็เลยมาตอนที่สองก็เลยเชิญอาจารย์จอมเนี่ยมาช่วยในการ เอาหุ่นที่ทำนายไว้เนี่ยให้มีชีวิตขึ้นมาใหม่
ค่ะ
แล้วก็เลยโผล่มาเป็นผู้ช่วย นะครับคราวนี้เวลาผมไปไหนต่างจังหวัดตอนนั้นยังทำงานอยู่อยู่ที่บริษัทจะไปต่างจังหวัดพวกนี้ก็จะมีอันนี้ไปช่วยด้วยก็จะเจอปราบผีแต่ละตัวแต่ละตัวไปเรื่อยๆนะครับที่มาเรื่อยๆมันก็จะแกก็ตั้งไปเรื่อยๆปราบตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามตอนที่สี่ห้าเรื่อยๆนะจนกระทั่งสิบตอนเราก็เอามารวมเล่มทีเป็นหนังสือเล่มนี้
อื ม อา
หุ่นพลังเวท คือสมัยก่อนการ์ตูนมันจะเล่มบางๆสิบหกแผ่นแต่เราก็คือสิบหกเรื่องสิบหกแผ่นเหมือนกันแต่มีสิบตอนแล้วรวมเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กก็ทำขายในในงานแบบขำๆคือร้านเราจะได้มีแบบมีหนังสือขายด้วยแล้วมีผลงานบ้างของพี่โต๊ดอยู่ด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือจบไปหนึ่งตอนยังไม่พอ
อืม
มีต่อภาคสอง
โอ้
จะมีภาคสามอีกออกมาสี่ตอน แล้วก็มีเรื่องใหม่ที่ผมแต่งมาใหม่อีกก็จะมียมทูตพลังเวทก็จะเป็นเรื่องของยมทูตเนี่ยก็จะมีตัวอย่างที่อยู่ด้านหลัง
อา
นะครับ เราก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายมทูตพลังเวทเนี่ยเราไม่ได้รวมเล่มแล้วเพราะว่า หนังสือคนอ่านน้อยแต่เราใช้วิธีไปอ่านบนออนไลน์ แล้วก็มีเรื่องใหม่ที่แต่งอีกก็คือกระสือปราบผีแต่งล่าสุดก็คือตอนที่เราจัดงานที่โอนทาวแกลเลอรี่แล้วก็เอาไปจัดแสดงจัดแสดงที่งานก็คือเรื่องกระสือปราบผี
อืม อา
ก็เป็นเรื่องที่แต่งมาใหม่ก็วาดใหม่โดยพี่โต๊ดหลังจากที่เริ่มวาดเนี่ยก็เหมือนเราก็ได้ร่วมมือกันมาตลอด จากที่ว่าเป็นนักสะสมอย่างเดียวกลายเป็นว่าเราได้มาเจอนักเขียนเจอนักเขียนหลายๆท่านจนกระทั่งเกิดไอเดียว่า เอ๊ะจริงๆมันมีนักเขียนอีกหลายท่านไม่ได้มีงานแบบนี้แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราเป็นเหมือนเป็นแหล่งหรือเป็นที่ที่รวบรวมนักเขียนเขาจะได้มีโอกาสได้มามาเจอกันทำงานด้วยกันเราก็เลยจัดงานคือที่ที่โอนทาวน์แกลเลอรี่ปีหนึ่งเราก็จะจัดครั้งหนึ่งก็จะนักเขียนมาหลายๆท่านนะให้ทุกคนมาวาดภาพและแสดงผลงานกันมีโอกาสเอาผลงานมาจัดแสดงอะไรต่างๆขณะเดียวกันที่ร้านผมเองเนี่ยเราขายของเล่นของสะสมอยู่แล้ว
อืม อ๋อ ค่ะ
เวลาใครมาเนี่ยเขาก็จะได้มีดูรูปภาพแกลเลอรี่ดูของเล่นดูของสะสมแล้วก็ดูของผลิตภัณฑ์ที่เราจำหน่ายขณะเดียวกันนักเขียนก็จะมีงานทำด้วย นะผมก็จะให้แกวาดมาเรื่อยๆแกก็จะวาดส่งมาเวลาครบเสร็จปุ๊บแกก็จะมาส่งต้นฉบับที่ร้านหรือบางทีผมก็ไปหาแกที่ร้านบ้างอะไรเงี้ยก็มันก็เลยเป็นที่มาจนกระทั่งเราเป็นกิจกรรมแบบนี้มาก็ประมาณสี่ปีกว่าละที่ทำแบบนี้มาตลอด
โอ้ อันนี้หนูถามเพิ่มได้ไหม ที่กระสือปราบผีนี่
ได้ได้ อืม
กระสือก็เป็นผีเหมือนกัน แล้วมันปราบกันยังไง
อ่าเนี่ย คือเราแต่งเรื่องให้มันน่าแปลกคือกระสือทุกคนรู้อย่างเป็นผีใช่ไหมแต่สงสัยว่าทำไมกระสือปราบผีอ่า
ค่ะ
ตั้งชื่อเรื่องนี้เพื่อจะให้คนเอ๊ะมันคืออะไรอยากรู้อยากเห็นคือเทคนิคของการ์ตูนเรื่องบาทอ่ะเขาจะเป็นลักษณะตั้งชื่อให้มันน่าสนใจหรือไม่ก็คือมีภาพเด็ดๆอยู่ข้างหน้าเพื่อดึงดูดให้คนซื้อในเรื่องกระสือปราบผีเนี่ยมันก็จะเป็น กระสือ โดนของอาคมโดนของอาคมเล่นสุดท้ายเขากลายเป็นกระสือซะเองแต่ว่าก็ไปเจอคนมีอาคมบอกว่าถ้าอยากจะแก้อยากให้หายอย่างนี้นะคุณจะต้องทำดีช่วยชาวบ้านชาวช่องด้วยการทำดี
อ่า อื ม
ปราบผีวิญญาณต่างๆที่โหดร้ายต่างๆเนี่ยแล้วถ้าคุณสามารถปราบได้เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็มีโอกาสกลับมาเป็นมนุษย์ได้ แต่ตอนนี้เพิ่งออกมาหนึ่งตอน ถ้าไปอ่านตอนที่หนึ่งจะเห็นว่าตอนนี้เริ่มเริ่มปราบผีได้แล้วเดี๋ยวก็จะมีตอนที่สองตอนที่สามตอนที่สี่ต่อจนกระทั่งเขากลับร่างเป็นคนแล้วก็วางโครงเรื่องอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวพี่โต๊ะแกก็ไปจินตนาการต่อปราบไปเรื่อยๆ
อื
นะครับ
ม โอ้ยน่าสนใจอะกระสือป่ะพี่
น่าสนุกน่าสนุกเรื่องนี้แปลกดี
งานการ์ตูนที่เล่ามานี่หนูเห็นแบบศิลปินเยอะมากเลย
ยี่สิบสองท่านฮะเรามีศิล้ปินที่เป็นนักวาดเนี่ยประมาณยี่สิบสองท่านเราก็จัดให้เขามาจัดแสดงผลงานในนี้ครับ
โอ แต่แบบว่าตอนเด็กๆหนูก็เคยอ่านนะพวกหนังสือการ์ตูนที่เขาวางขายกันในเซเว่นอะไรเงี้ยชอบอ่านเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่แบบว่าส่วนส่วนมากมันแบบบางคนมันเขียนลายเส้นน่ากลัวมากเลยจนแบบหนูกลัวแล้วหนูไม่อ่านไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่มันก็จะมีบางคนที่อ่านมันจะมีบางคนที่ กลัวเลยไม่อ่านเลยกับบางคนที่กลัวแต่ยังอยากอ่านกล้ากล้ากลัวกลัวเคยเห็นไหมเวลาเราเราเรากลัวผีแต่เราอยากดูหนังผีเราก็จะคุมโปงดู
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นแหละหรือก็คือเกาะพ่อแม่ดูอะไรเงี้ยเพราะเพราะทุกคนมีความอยากรู้อยากเห็นถึงกลัวแต่ก็อยากดูเคยเห็นไหมผีปอบผีอะไรต่างๆไปดูแต่ปิดตากันไปดูกับเพื่อนฝูงเข้าบ้านผีสิงไหมกลัวไหมแต่เวลาเข้าไปดูก็คือเกาะเกาะกันไปแต่มันคือคือมีความกลัวแต่มีความอยากรู้อยากเห็น
อ่าใช่ค่ะ กลัวค่ะ จากที่ป๋าเอ็กซ์เป็นนักสะสมเนี่ยผีไหนที่เห็นในหนังสือการ์ตูนเยอะที่สุด
ดังที่สุดที่ผมคิดว่านะคนรู้จักกันเยอะจะเป็นคนต่างชาติคนไทยก็คือผีกระสือ เพราะมันแปลกมันแปลกตรงที่ว่าผีกระสือก็คือมันเป็นร่างคนสวยใช่ไหมแต่เวลาพอเวลาเขาออกไปหากินเนี่ยมันจะถอด
ค่ะ
หัวออกเป็นไส้ลอยได้เป็นผีที่แปลกแต่จริงๆเรามีผีอื่นอีกเยอะนะอย่างที่เขามาทำเป็นหนังเยอะแยะก็ผีปอบผีหัวขาดผีกระหัง
ถอดหัวอ๋อ ค่ะ
ก็ถือกระด้งบินได้คือผีไทยเราจะมีแปลกๆเยอะ แต่ที่ดังสุดที่คนรู้จักเยอะก็คือผีกระสือคิดดูเป็นไส้ออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยนี่นี่ผมก็ทำนี่ไส้ข้างหน้าเห็นไหม
ใช่
นี่ก็คือมีไส้
โอ้
แต่ข้างหลังก็เป็นผู้หญิงสวยอ่านี่เราทำเป็นเป็นเป็นตุ๊กตาขึ้นมานะครับ
อ่า ตอนเด็กๆอะหนูเคยสงสัยด้วยว่าผีหัวขาดกับผีกระสือเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนเป็นตัวเดียวกันเลยทำไมถึงเรียกแยกกัน
อ๋อคนละตัวสิ คือผีหัวขาดส่วนมากที่เราจะเห็นก็คือมันตายจากโดนฟันหัวขาดเวลาเวลาเขาเดินมันก็จะหิ้วหัวเดินไป
ใช่ค่ะ
แต่ผีกระสือเนี่ยเป็นหัวแต่มันมันเราดึงมันมีไส้มันต้องเป็นยวงมาอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วลอยได้ผีหัวขาดลอยไม่ได้ผีหัวขาดจะเดินทื่อๆถือหัวไปแต่ผีกระสือก็จะลอยแล้วไปกินรกเด็กไปกินเป็นเรื่องเล่าเขาจะเห็นเป็นวับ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 เป็นแสงกลางคืนไปกินกบกินเขียดบ้างเขาอยากกินรกเด็กเขาก็ไปขโมยกินกินเสร็จแล้วก็ไปเช็ด
อ่า
ปากผ้าผ้าที่เขาตากไว้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องเล่า
แล้วจากที่ป๋าเอ็กซ์สะสมหนังสือมาเป็นหมื่นๆเล่มนี้มีชอบเรื่องไหนมากที่สุดเหรอคะ
ครับ จริงๆชอบหลายเรื่องเลยนะคือสมัยก่อนการ์ตูนนบาทมันมาจะเป็นเล่มแบบปกเงี้ยสามบาทหนึ่งบาทห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มายุคการ์ตูนหนึ่งบาทก็จะมีหลากหลายหนึ่งบาทแล้วก็ตอนหลังก็ขยับมาเป็นแบบห้าบาท
โอ้
เนี่ยห้าบาทก็คือมายุคหลังนะที่อยู่ในเซเว่นจะเป็นอย่างนี้ห้าบาท
อ่า
สังเกตว่าเวลาเนี่ย อันนี้ห้าบาทเขาจะเอาการ์ตูนเรื่องบาทมารวมประมาณ สามสี่ ตอนอยู่ข้างในในนี้ก็จะมี สามสี่ เรื่องแต่เรื่องที่เด็ดๆคนวาดสวยๆก็คือพี่โต๊ดเนี่ยจะได้ขึ้นหน้าปกเกือบหมดเลย เนี่ยเกาะทิพย์ผีนรกโต๊ดโกสุมพิสัยอันเนี้ยคนจะสนใจซื้อมาก
อืม ค่ะ
ผมก็จะเก็บอันนี้ไว้เยอะเลยอย่างเงี้ย นรสิงห์ จ่าจอมเวทเนี่ยแต่สไตล์แนวผีไงเขาจะเก็บเก็บไปเยอะแต่ว่าจริงๆผมผมชอบชอบเล่มนี้ ขุนแผนมนุษย์ต่างดาวพิชิตมนุษย์ต่างดาว
โอ้
เรื่องนี้คือยำยำเรื่องในเรื่องก็คือจะเป็นขุนแผน ไปเจอมนุษย์ต่างดาวแต่เห็นมีมีซีรีส์ของคิงคองตอนนั้นคิงคองฮิตเมื่อสมัยนั้นก่อนแกก็จับมาเล่นสู้กันหมดมีมนุษย์ต่างดาวได้
ค่ะ โอ
ในเรื่องก็จะแปลกดีอ่ะเนี่ยดูลายเส้นสมัยก่อนเมื่อสี่สิบปีที่แล้วไปเจอคิงคองแล้วก็จะมีแบบตัวละครแบบตอนนั้นมีเรื่องไอ้อะไรนะ
้
หนังอินเดียก็มีหนังอินเดียอาลาดินมีหนังเนี่ยมีนางงนางเงือก
โอ้
คือเขาเรียกยำ ยำเอาหนังหนังมายำเนี่ยคิงคองก็โผล่มา
คิงคองก็มี
เนี่ยมนุษย์ต่างดาวก็โผล่มาแล้วก็มีอาบังที่ขี่อันนี้มีอีกขี่พรหมวิเศษ
อืม
มีฤาษีฤาษีอะไรเนี่ย เนี่ยแล้วตอนหลังก็คือจบ คืออันเนี้ยแปลกดีมันเป็นเรื่องยำนะครับขุนแผนพิชิตมนุษย์ต่างดาวจับมาสู้กันหมดเลยนะครับนอกจากนั้นก็จะมี ที่แกเคยวาดหลายหลายเรื่องเช่นอย่างนี้ก็คือคล้ายๆสุทธิบัตรภาพยนตร์ก็คือสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดตอนนั้นแกก็วาดประกอบประกอบภาพยนตร์
โอ้
เนี่ยไม่รู้เคยดูป่ะที่เป็นพญานาคบั้งไฟอ่ะ นี่แหละ
ไม่ไม่น่าจะทัน
อ่าท่านเนี่ยเมื่อไม่ไม่กี่ปีนี่เองสิบปีนี่เองที่เป็นบั้งไฟอ่ะที่ว่ามีไฟพุ่งขึ้นมาจากใต้น้ำเขาคิดว่าเป็นพญานาค
อ๋อ
แล้วเขาไปดูกันอ่ะนี่แหละนี่ก็คือเป็นภาพยนตร์หนังเรื่องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นธี่หยด
นี่คือเรื่องล่าสุดที่เป็นภาพยนตร์แล้วเขามาติดต่อให้เราวาดให้
ค่ะ
ก็คือไอ้ธี่หยดตอนผีชุดดำเนี่ย อันนี้จะเป็นทำเป็นสูจิบัตรแจกมีเอาไปทำเป็นเสื้อด้วยของตาหารคู่ซื้อตั๋วหนังแล้วก็เราจะแถมแจกหนังสือเล่มนี้ด้วย
ว้าว
นะครับแต่อันนี้จะเป็นปฐมบทนะครับปฐมบทความสยองมันจะเป็นเรื่องเล่าที่มาที่ไปของผีชุดดำเนี่ยมันโผล่ทำไมมันมายังไงมันเกิดไงเขาก็ส่งเรื่องมาให้เราเราให้เราทำเป็นหนังแบบการ์ตูนสั้นๆอย่างเงี้ยสิบหกหน้าจบ
อื
อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ยี่สิบหกตุลาที่ผ่านมานี่เลยแล้วก็ฉายช่วงเทศกาลฮาโลวีนก็ได้คอนเซปต์มาก็คือรู้แค่ว่ามีบ้านลักษณะแบบนี้แล้วมีผีลักษณะชุดดำแบบนี้เป็นที่มาที่ไปยังไงเป็นผีเป็นยังไงแล้วเราก็มาทำเป็นเรื่องแล้วส่งพี่โต๊ดบ้านพี่โต๊ดแกก็วาดจินตนาการแล้วก็ส่งกันไปส่งกันมาตรวจมีการมีการปรับโครงปรับแก้อะไรขึ้นมาเนี้ยจนกระทั่งออกมาเป็นเล่มอย่างนี้
ม ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกดีตื่นเต้นถ้าใครอยากได้ดูแต่ตอนนี้เป็นของสะสมหาแล้วนะเขาหาสะสมกันว่ามันมันเพราะมันหาไม่ได้แล้ว นะครับ
สุดยอด
โหตอนนั้นโฆษณาถี่ยิบเลยเพราะว่าพระเอกพระเอกดังไง ก็คือ
ณเดชน์
ณเดชน์ณเดชน์คูกิมิยะเล่นเป็นพระเอกเขามีภาคสองกันนะตอนนี้กำลังทำภาคสองอยู่
โอ้
ภาคสองใช่เป็นปลาไล่ปลาผี
อันนี้หนูว่าลายลายเส้นผีน่ากลัวมากเลย
ใช่ใช่
แล้วนอกจากหนังสือก็มีพวกของอย่างอื่นด้วย
อ๋อมี เรามีหลากหลายเลยอันนี้คือกระเป๋าตังค์ ของเออร์เฟสเขามาให้เราวาดคือเออร์เฟสเนี่ยเขาจะทำสเก็ตบอร์ด
อ่า
แต่เขาก็เลยอยากวาดเป็นผีเล่นสเก็ตบอร์ดเราก็เลยวาดเป็นกระหังเล่นสเก็ตบอร์ด
โอ้นี่
ผีอ้าเนี่ยมีผีกระหังเล่นสเก็ตบอร์ดตอนนั้นทำมาเยอะเลยนะมีกระเป๋ามีเสื้อมีกระเป๋าสะพาย tote bag มีทุกอย่างเขาก็ทำขายคือใครมาติดต่อเราสามารถทำได้หมดคือตัวการ์ตูนเนี่ย
อ่า
character ขอให้มี character เนี่ยมันทำอะไรได้หลากหลายนะครับอ่าอย่างอันเนี้ย
อ่ะ นี่ก็จะเป็นเสื้อ
นี่ก็เสื้อ อันนี้ก็เป็นเสื้อเราก็จะเอาลายเส้นที่วาดเนี่ยมาทำเป็นเสื้อ
อ่า
อันนี้ก็เป็นเสื้อก็เป็นรวมผี นะครับเราก็มีจำหน่ายที่ร้าน เราก็เอาภาพที่วาดต่างๆเนี่ยมาทำเป็นลายเสื้อหรือจะเป็นนี่ตอนนั้นสเปรย์แอลกอฮอล์ฮิตตอนที่เกิดโควิดระบาดเราก็ทำสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วย
อืม
นะแล้วก็ขอให้มีลายเส้นอย่างเงี้ยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีสติ๊กเกอร์เป็นผีต่างๆนะอันนี้ก็พกไปตอนเขาเชิญเราไปออกงานแสดงที่ญี่ปุ่นผมก็พกไปด้วยนะครับมีอันนี้ไม่ได้พกไปเพราะมันใหญ่นี่ตุ๊กตาหมี
เป็นตัวนี้นะครับ
เขาก็จะให้วาดหมีลายเส้นลงไปอันนี้วาดจากการ์ตูนเรื่องหุ่นพลังเวท
อ่า
เราก็ไปทำการ์ตูนนี่มันก็จะมีหน้าหลังเอาจาก character ในการ์ตูนมาโผล่เป็นเรื่องอันนี้ก็คือผีกระสือ ข้างหน้าก็คือสาวสวยเห็นไหม
อืม ค่ะ
แน่พอไอ้ด้านนึงก็เป็นน่ากลัวหน่อยอะไรเงี้ย
อันนี้
เราก็ทำมาหลากหลาย
แล้วอันนี้ก็คืออาจารย์เพ้น
ใช่ใช่
สดเลยเหรอคะ
อ่าพี่โต๊ดเนี่ยแกก็จะ paint ภาพวาดมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็พ่นเคลือบอีกทีนึง้
โอ
บางคนก็ชอบสะสมไงเขาก็เอาไปตั้งโชว์ก็มีคนมาติดต่อซื้อไปหลายตัวส่วนมากจะเป็นทางฮ่องกงนี่ก็ชอบพวกนี้
ค่ะ เยอะเลย
เขาก็ซื้อนอกจากนี้ก็มีพวกนี้หลากหลายคือเราทำหลากหลายรองเท้านี่ก็ทำนี่คือคือ
อืม
paint สดนี่คือรองเท้า
อู้
นะรองเท้ารองเท้านี่ก็ขายดีคนฮ่องกงเขาจะชอบ เนี่ยทำทุกอย่างนี่กีตาร์
มีเครื่องดนตรีด้วย
กีตาร์เครื่องดนตรีนี่กีตาร์สิบสองสายนี่ก็วาดจาก character ลิงจากจอมกถาธุดงค์นะครับก็โผล่มาข้างๆก็จะเป็นผีกระสือ
ค่ะ กระสือ
ข้างหลังก็จะเป็นอะไรผีตามจินตนาการแกนะมานะครับ
อื
ผีโปรงผีเปรตนะครับ
ม อุ้ยแปลกอ่ะ
ก็อ่านละมันเล่นได้นะนี่ล่าสุดก็คืออันนี้อย่างสวยเลยผมเนี่ย
โอ
นี่คือ้กองคาฮอง ของคาฮองแกก็วาดมาอย่างสวยเลยนะผี
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเจอตัวแกเพราะว่าแกเป็นนักตีกลอง
อ่า
อาจจะ โชว์โซโล่วันนี้นิดหน่อยนอกจากนั้นผมยังมีอีกหลากหลายนี่กีตาร์ นี่ก็จากเรื่อง นี่ยมทูตพลังเวท
อ่า
นี่ก็วาดมา
โอ้ลายเส้น
มีผีอะไรต่างๆโผล่มานี่เห็นไหมดูลายเส้นแกนะ อ่า
อุ้ยสวยอ่ะ
ว่าสวยๆเป็นลายพวกนี้มันจะเป็นแปลกคนต่างชาติมาก็จะชื่นชอบกันนะ
ลายแปลกด้วย
ใช่ลายแปลกคือกำลังจะบอกว่ารูปภาพเนี่ยมันทำได้หลากหลายขอให้เรามีรูปภาพเราจะไปทำเสื้อทำกระเป๋าทำหนังสือทำ
ค่ะ
สติกเกอร์หรือทำกีตาร์หรือทำมันทำได้ทุกอย่างเลย
โอ้โห
ทุกอย่างขอให้เรามีรูปภาพ
ค่ะ
แล้วใครอยากจะให้เราวาดทำอะไรแบบไหนมันทำได้หมดเลย ครับไป paint ลงบนเสื้อก็ได้วาดสดก็ได้แว่นตรงแว่นตาคือได้หมดขอให้มีช่องว่างที่จะวาดทำได้หมดเลยเพราะนั้นถ้าเราหาช่องทางดีๆจริงๆนักเขียนน่ะ
อืม
มันมันจะมีอีกหลายช่องทาง
ค่ะ
แต่ว่ามันต้องหาผู้สนับสนุนหรือคนที่เหมือนทำการตลาดให้ผลักดันให้
อืม
แล้วก็มันจะสามารถต่อยอดเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปแบบของหนังสืออีกแล้ว
ค่ะ
บางคนไม่อ่านหนังสือแล้วก็มีแอปให้สามารถโหลดที่แอปได้ดูที่แอปได้ดูผ่านมือถือ นะครับดูผ่านแท็บเล็ต ก็ดูเดี๋ยวเราก็ขายเรื่องละห้าบาทหกบาทคุณก็กดเข้าไปเลือกดูเฉพาะได้นะบางคนอยากอ่านเรื่องเก่าๆคุณก็เป็นหนังสือก็ได้บางคนอยากสะสมเป็นตุ๊กตาก็เป็นแบบนี้ก็ได้บางคนอยากเล่นกีตาร์ของดนตรีเราก็ทำให้ได้หมด
อืม
มันต่อยอดได้หมดนะครับ
ก็คือมาที่ร้านได้เลย
มาที่ร้านก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับในร้านเดี๋ยวเดินชมก็จะเห็นรูปภาพต้นฉบับจริงนะครับผมก็จะมีโชว์อยู่นะครับเอาไปทำเป็นลายกระเป๋าเอาไปทำเป็นลายหนังสือเอาไปทำเป็นเยอะต่างๆมากมายที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรวมของของศิลปิน นะครับศิลปินเวลามาเจอกับผมที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมาเอาผลงานมาส่งภาพแล้วหน้าที่ของผมก็มีหน้าที่เอาภาพเนี้ยไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อให้มันสามารถขายเพราะฉะนั้นเวลาเรามีออกงานออกบูธเนี่ยเราไปได้ทุกงานไปงานหนังสือเราก็เอาหนังสือไปวางได้
ค่ะ อืม ค่ะ เอาหนังสือไป
ไปงานอาร์ตทอยแล้วก็มีพวกงานปั้นพวกนี้ไปงานเกี่ยวกับรูปภาพแกลเลอรี่เราก็มีรูปภาพ
จะเป็นตัวนี้
คือมันได้ทุกอย่างเลย เพราะนั้นเวลาเขาจัดงานต่างๆเราไปได้ทุกงานโดยเฉพาะงานที่ดังๆมากที่เราได้ประจำนะ ฮาโลวีน
อ่า
ตุลาคมนี่ฮาโลวีนนี่ทุกห้างจะต้องจัด พอทุกห้างจัดเราก็คือเราก็จะเหมาไปเลยเขาก็จะให้พื้นที่เรามาได้กี่ตรงกี่โต๊ะเราก็จะชวนศิลปินหลากหลายแต่ละคนเนี่ยไปร่วมจัดแสดงผลงานไปขายของเอารูปภาพไปโชว์อะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ อืม
เนี่ยฮาโลวีนจะตรงคอนเซ็ปต์มากหรือเพราะนักเขียนการ์ตูนส่วนมากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนผี
ค่ะ
เราก็ไปได้งานฮาโลวีน อ้าวพี่โต๊ดมาทำไรสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์โตสวัสดีค่ะ
ผมมาส่งต้นฉบับครับ
มาอ๋อมามานี่กำลังคุยกันเรื่องนี้เลยนี่ว่าใครวาดให้วาดยังไง
อ่าเจอศิลปินแล้วอันนี้นี่คือวาดเองเลยเหรอคะแบบวาดทั้งหมดเลยเหรอ
อ่ะโต๊ดเดี๋ยว อ่ะ ไหนโชว์ก็ได้อธิบายว่าว่าใช้ใช้สีอะไรวาด
ใช้สีอะคริลิกลงเลยแล้วก็รองพื้นพ่นแบบ background ก่อนเพราะว่ามันพระไอ้นี่มันลื่น
อ่า
สีมันจะไม่จับต้องพ่นเคลือบ ก่อนแล้วก็ลงเลยล่างดินสอก็ไม่ได้แบบลงสีเลย
โอ
อืม
ครั้บต้องใช้ความแม่นยำลงไปเลย
ยกให้ดีกันชัดๆเด็กให้น้องเขาดูเด็ก ก็มีหลายด้านมีด้านหนึ่งมีด้านสอง
อันสอง
แล้วก็อีกด้านหนึ่ง แล้วอันนี้จะเป็น
ผีล้วนๆครับ
ด้านนั่ง
โอ
นี่คือผีปอ้บครับผีปอบสี่ตนเนี่ยสดมาก
อันนี้เขาเรียกคาฮองข้างข้างหลังมันก็จะเป็นพวกรูออกมาเป็น snare
ขาห้องผี
ค่ะ
อันนี้ก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง ที่เราตอนแรกเราตั้งใจก่อนจะเอาเนี่ยไปเล่นกันในงานเปิด
อ่า
แต่ปรากฏว่าวาดไม่ทันเสร็จไม่ทันก็เลยไม่ได้โชว์ไม่ไปโชว์อีกวันหนึ่ง
โอ้
อยากอยากอยากฟังมั้ยล่ะอยากฟังแกเล่นให้ฟังสักเพลงไหม
เอาสักนิดนึงก็ได้ค่ะ
อ่ะตอนนี้นะอ่ะเอาพี่โต๊ดโชว์เขาหน่อย
เอากระสือกระสือกระสือ
เพลงกระสือเดี๋ยวผมก็เอากีตาร์อันนี้ก็อันนี้ก็
เพลงตำนานเลยก็คือ
paint เหมือนกัน นี่แกก็ paint มาให้เหมือนกันนี่จะนิยมทุกพลังเวท้
โอ
อืม
เราก็เล่นกันสดๆเนาะพี่โต๊ดเนาะ พี่ ไหนๆก็กระสือใช่ไหมเอาเพลงกระสือเนี่ย
อ่า
เพลงตำนานซะด้วย
อ่ะเคาะเริ่ม
กระสือกลางวันเป็น
มันเป็นจริง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้มแย้มตามสิ่งเจือจาง นั้นสง่าหน้าหยิบเอามาชม ตกกลางคืนมีหัวกับไส้ เที่ยวท่องไปกินพืชต้มนอน ติ้ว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 
รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ Airlink Park ค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับนักสะสมหนังสือการ์ตูน และยังเป็น นักเขียนนิยายภาพด้วยค่ะ
คือสมัยก่อนการ์ตูนหนึ่งบาทมันมาจะเป็นเล่มแบบปกเนี้ยสามบาทหนึ่งบาทห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มายุคการ์ตูนหนึ่งบาทนะครับ
โอ้ อืม
ก็จะมีหลากหลายหนึ่งบาทแล้วก็ตอนหลังก็ขยับมาเป็นแบบห้าบาท เนี่ยห้าบาทคือมายุคหลังที่อยู่ในเซเว่นจะเป็นอย่างนี้ห้าบาท
อ่า
สังเกตว่าเวลาเนี่ย อันนี้ห้าบาทเขาจะเอาการ์ตูนเรื่องบาทมารวมประมาณ สามสี่ ตอนอยู่ข้างในในนี้ก็จะมี สามสี่ เรื่องแต่เรื่องที่เด็ดๆคนวาดสวยๆก็คือพี่โต๊ดเนี่ยจะได้ขึ้นหน้าปกเกือบหมดเลย เนี่ยเกาะทิพย์ผีนรกโต้โกสุมพิสัย
อืม